อีกอันหนึ่ง เมื่อราคาพลังงานแพงอันนี้ก็อาจจะเป็นทางเลือกท่านผู้ชมครับนั่นก็คือรถโซลาร์เซลล์
อา
รถใช้พลังงานแสงแดดแสงอาทิตย์เรียกว่าโซลาร์เซลล์อ่ามีคนคิดมีคนทำแล้วครับนี่ เป็นรถจี๊ปของคุณลุงนะฮะ ชื่อว่าคุณลุงวิสุทธ์นะครับ อ่าแกเอารถ จี๊ปส่วนตัวของแกเนี่ยนะครับ มาดัดแปลงฮะด้วยประสบการณ์เรื่องที่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์มาบ้างประมาณสักสี่สิบปีครับ แกก็เลยลองมาทำดูนะฮะ เออตัวแกเองนะจบป .หก เองนะ แต่ว่าทำงานเป็นช่างเคาะพ่นสีมาตั้งแต่เด็กเลยเปิดอู่ซ่อมรถที่บ้านตัวเอง ที่อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัย และส่วนตัวก็เป็นคนชอบรถคลาสสิกมากโดยเฉพาะรถรูปทรงแบบจี๊ปของทหารนี่แม่ นะฮะแกชอบมากชอบขับเล่น นะขับไปซื้อของที่ตลาดนะครับกินลมชมวิวอยู่ต่างจังหวัดก็ขับได้นะอย่างนี้นะกินลมชมวิวนะถ้ามาอยู่กรุงเทพรับรองเลยนะครับ ก็กินแต่ควันเข้าไปนะฮะก็ไม่ไหวมันก็ขึ้นอยู่กับว่าสถานที่ที่เราใช้เป็นยังไงนะครับ อ้าว แล้วแกก็ทดลองนะครับ ด้วยวิธีการของแกเนี่ยนะฮะ เอา เอากำลังไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์มาใช้ นะ แล้วมันก็สามารถขับได้จริงอะไรจริงนะครับแผงโซลาร์เซลล์ก็อย่างว่านะฮะรวมๆแล้วแกลงทุนนะคุณรัชนีกว่ารถคันนี้จะวิ่งได้ด้วยพลังงานโซลาร์เซลล์นี่นะครับสี่หมื่นห้าพัน
เท่าไรคะ?
บาท
อ๋อ
อ่า
แต่ไม่ต้องเติมน้ำมันอีกแล้ว
แกบอกไม่ง้อน้ำมันจ้า
อื ม
ก็มีแบตเตอรี่มี เอ่อมี แบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานอะนะครับเอามาใช้มันก็วิ่งไปจนหมดแบตนั่นแหละ
อืม ค่ะ
นะครับ เออมันก็สามารถวิ่งไปซื้อกับข้าวได้อะไรได้ นะครับ อ่ะฟังดูฮะ
เราชอบความชอบส่วนตัวครับ
แล้ว คิดยังไงสำหรับการออกแบบอย่างนี้ทำไมถึงออกแบบเป็นอย่างนี้ครับ
ก็ชอบรถจี๊ปเห็นดูใน ยูทูบ เห็นเขาสร้างก็เลยอยากสร้างตามเขา ส่วนมากชอบรถทหารรถจี๊ปอะไรเงี้ย ก็แบบนี้ครับ
อาศัยประสบการณ์ของตัวเองมากี่ปีครับถึงถึงถึงทำขึ้นมาได้
ก็ผมก็เป็นช่างมาตั้งแต่ฝึกงานตั้งแต่เด็กเนาะตั้งแต่จบป .หก มาก็มาเป็นช่าง ก็เลย อยากสร้างดูไงลองสร้างดูก็เลยทำคันนี้ออกมา
ถ้าใครสนใจนะครับแม่อยากให้คุณลุงช่วยทำให้ผมสักคันหน่อยอยากได้แบบนี้
อุ๊ยแกทำขายเหรอ เหรอ สี่หมื่น เปล่า?
เขาอาจจะเอาตัวรถโครงรถไปเออไม่ใช่สี่หมื่นดิ
<chuckles>
มันต้องมากกว่านั้นดิ
ก็ สี่หมื่น ขอคันหนึ่ง
มันต้องมีโครงรถมีอะไรไปให้แก
อ๋อ